งานวันนี้เป็นไงบ้างคะการมางานรางวัล
ก็ดีใจครับที่ได้มีส่วนร่วมกับประกาศรางวัลปกติเพิ่งรู้เหมือนกันว่า ในแวดวง beauty เขามีการรับรางวัลกันอะไรเงี้ยด้วยเป็นเหมือนหมวดหมู่แบบภาพยนตร์ซีรีส์หนังอะไรเงี้ย
เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันเลยครับก็
อะไรใหม่
ดีอะไรใหม่ๆมากดีใจที่ได้มาร่วม คือแทบจะมาเป็นนักร้อง
ๆใช่วันนี้คุณเป็นนักร้องค่ะ
แปลกใหม่แปลกใหม่
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศแปลกใหม่ยังไงบ้าง
ตื่นเต้นกว่าเดิมอีกครับเพราะว่าเราร้องท่ามกลางผู้ใหญ่ แล้วก็แฟนๆก็จะมีสเปซพอสมควร ไกลนิดนึงช่วงเวลาที่รู้สึกว่าวิกฤตจะต้องหันไปมองแฟนๆ
อ่า ขอเสียงหน่อย
ขอตัวช่วยหน่อยอะไรเงี้ยเพิ่มความมั่นใจนะไม่จริงๆผู้ใหญ่ที่เจอก็ เป็นผู้ใหญ่ตามแบรนด์ที่เราก็เคยเจอมาบ้างแล้วด้วยเหมือนไม่เจอกันนานแล้วกลับมาเจออีกทีนึงก็ คลายคิดถึงครับก็มีการสารทุกข์สุขดิบนิดหน่อยเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยหรือมีพี่ๆจากแบรนด์นึง move ไปทำแบรนด์อื่นอะไรเงี้ยเราก็จะคุ้นหน้าค่าตากันอยู่ก็จะหมุนๆกันอยู่อย่างเงี้ยแหละ
safe zone ได้อยู่
safe zone safe zone
พูดถึงการเตรียมตัว เลือกเพลงมาสองเพลง
เริ่มเพลงมาสองเพลง ตอนแรกเป็นเพลงชื่อเพลงอะไรนะ
เพลงนะ
ผมลืมจริง รักไม่รู้ตัว
อ่า
ตอนแรกเขาจะเอาเพลงนี้เพราะว่า2 วันก่อนออกอีเวนต์ร้อง อ้อนไม่เก่งกับเพื่อนที่จริงใจไปแล้ว แต่ว่ารักไม่รู้ตัว เพลงนี้ฆ่าตัวตายแน่ๆถ้าร้อง ใช่มัน เดี๋ยวมันจะเป็นไวรัลก็เลยเอาอ้อนไม่เก่งมา แก้ปัญหาตรงนี้ ใช่
เป็นเวอร์ชันโซโล่
โซโล่โซโล่
เป็นไงพูดถึงบรรยากาศเพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกของเขาในการจัด
เอาหรอนี่เป็นครั้งแรก
ใช่ เขามีมา5-6 ปีแล้วแต่เขาจัดปีนี้เป็นปีแรก
โหแสดงว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเขาก็ดึง ไปถึงว่าผู้ใหญ่ของหลายๆแบรนด์เข้ามานั่ง ประกาศรางวัลได้อย่างเงี้ยแล้วแต่ละคนได้ถือถ้วยกันเพียบไปหมดเลย ตอนถ่ายรูปผมยืนเหงาเลยนะผมไม่มีถ้วยเลยเขาเลย แล้วก็น่าจะเป็นเหล่าบรรดา บางแบรนด์ก็เป็นนักธุรกิจเป็นอะไรบางทีก็ โอกาสที่ดี หา connection มาโชว์ตัวไงเผื่อเขามองเห็นเลยตัวผม
คนแรกนะ คนแรกของไทยนะ
มาคนแรก ในประเทศไทยปล่อยพูดไปไม่ธรรมดานะ แสดงว่าแต่ละแบรนด์เขาก็อาจจะเห็นผมบ้างแหละอาจจะต้องมีเด็กคนนี้คือใครนะ ติดต่อได้ติดต่อได้ครับ ติดต่อได้เลยหันโก้บ้างเสมอ จะเห็นว่าจะมีบางแบรนด์ผมก็ใช้ของเขาอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้เข้าอย่างเงี้ยเราก็พูดไม่ได้ จีบผมได้นะ
วันนี้จีบได้ แชร์ item มาแชร์ ก็ได้
ถ้าขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นลิปอันวิวฮะ
น่า เฮ้ย เลิศเลิศ
ไม่เกี่ยวไม่ได้เข้าอะไรกับเขาเลยไม่ใช่หลักๆจะเป็น cleansing แล้วกัน เพราะว่า เราไม่ได้แต่งหน้าเองอยู่แล้วกลับบ้านไปมันต้อง เช็ดหน้า
ให้สัก
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ครีมกันแดดครับกันแดดนี่คือห้ามพลาด อันนี้จะใช้เรื่อยๆแล้วก็ ตลาดกันแดดเขาแข่งกันอยู่แล้วอะเราก็อัปเดตไปแต่ละปีแต่ละปีได้เลยแล้วอันไหนเหมาะกับสภาพหน้าเราเราก็เลือกใช้ที่สบายใจ routine ก็ล้างหน้าแล้วก็ ลงมอยส์ลงเซรั่มแล้วก็กันแดด ทาลิปแค่นี้เลย
พูดถึง beauty สิ่งหนึ่งที่หยิ่นต้องเลือก คืออะไร วันหนึ่งอะวันหนึ่งถ้าจะออกมาบ้านอะมันต้องอะไรบ้าง
อยากพกต้องพกด้วยเหรอเฮ้ยผม
feel แบบต้องไปพบเจอผู้คนอย่างเงี้ย
ถ้าต้องพบเจอผู้คนเป็นลิป เพราะผมปากซีดมาก จริงไม่รู้ทำไมสุขภาพไม่ดีหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดไม่พบเจอใครแล้วก็ รู้สึกต้องไปกลางแจ้งก็จะกันแดด
ว่างานเขาชื่อ Best Friend หรือว่าหยิ่น Best Friend Forever
ถ้าผมเนี่ย best friend forever
เอาละเอานะเข้าแล้วนะ
best friend forever ผมต้องเป็นนี่แหละ KISBeautystore ผิดหวังกันละนาวก็ใช่ด้วยก็ใช่ด้วยก็ใครที่ให้ความช่วยเหลือเราเราก็ best friend ทั้งหมดนั่นแหละ คนที่คุณคิดว่าใช่ก็ใช่ด้วยใช่
ใครอ่ะ ใครเหรอขออักษรย่อหน่อยได้ไหมอ่ะ
<laughs> มีตัวอักษรเลยไม่ได้
เอาตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวแรก
เดี๋ยวมันจะฟินเกิน
เฮ้ยขอหน่อยขอหน่อย
อาจจะเป็น ตัว บอแหวน เป็น เวีย
เวียสุกลวัฒน์
ครับ <laughs> ไม่รู้จักครับ
อ่ะโอเคอ่ะสุดท้ายให้หยิ่นฝากงาน
ครับก็ฝากงาน KISBeautystore ด้วยนะครับก็งานนี้ก็เป็นงาน KIS Best Friend Forever Award นะครับก็สามารถนี่แหละ คือตอนนี้งานมันจบไปแล้วแต่เราสามารถเช็คได้ว่าแบรนด์ไหนที่ได้รับรางวัลแล้วก็มันก็เป็นตัวการันตีประมาณนึงไม่ว่าจะเป็นยอดขายหรือว่าตัวคุณภาพ ก็ใครที่มองหา item ไหนอยากใช้ก็สามารถดูของแบรนด์เขาได้ตามรางวัลได้เลยนะครับขาดเหลืออะไรก็เดินเข้าตัวผมว่า KISBeautystore น่าจะมีครบไปเดินดูไปเดินเล่นดูได้ครับ
โอเคค่ะอัปเดตงานหลังจากนี้มีอะไรโชว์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 
หลังจากนี้มีอะไรโซ ก็ตาม plan แหละ
อืม
ปีนี้จะเซอร์ไพรส์กว่าปีอื่น
เซอร์ไพรส์บ่อยกันนะ
เซอร์ไพรส์เก่งเนาะ
เออ
ใช่ไหมผม
เซอร์ไพรส์บ่อย
ก็ได้รับบีฟเขาว่าต้องใช้คำว่าเซอร์ไพรส์
เออ
<laughs> แต่เร็วๆนี้ใกล้ๆนี้อ่ะเอาใกล้นี้มีแน่ที่ไม่เกี่ยวกับคอนเสิร์ต
เห็นมีแวบๆไปเที่ยวอิตาลีป่ะ
เฮ้ยมีอันนั้นมีอันอื่นด้วย อันนั้นไม่เกี่ยวฮะ มีอีกหนึ่งอันที่น่าจะยังไม่ปล่อย เนี่ยผมแอบบอกแล้วนี่ไง แต่เร็วๆนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
นี่16
เฮ้ย19อาจจะมีลุ้น19อาจจะมีลุ้น อะไรนะ next อาจจะ next week แต่มีลุ้นเดี๋ยวผมจำผิดก็ไม่รู้ไม่19ก็29อะไรทำนองนั้นเลย เพื่อต่อยอดไปในคอนเสิร์ตหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ ดูมีเม็ดเยอะเนาะดูมีลีลา
ได้
โอ้ยอันนี้ไปอาจจะไม่ใช่เพลงก็ได้อาจจะเป็นอะไรสักอย่าง
ยังนะ
อาจจะเป็นไมค์หรือเปล่า ไม่รู้ว่าผมก็ปั่นไปเรื่อยแต่มีครับมีแล้วก็คอนเสิร์ตก็เตรียมกันอยู่ครับเตรียมกันประมาณนึง
ยังไงบ้างแบบเตรียมขั้นตอนมัน detail ได้ไหม
detail ได้ก็เตรียมหลักๆร้องคอนเสิร์ตนี้หลักๆร้องครับเพราะว่าเต้นสภาพร่างกายทั้งคู่ดูจะ ผมมาทันแต่พี่วอดูไม่รู้ทันหรือเปล่าเพราะว่า ซ้อม เต้นไปประมาณหนึ่งแล้วก็จำแค่ท่อนบนอะไรเงี้ยอีกวันหนึ่งก็ดูเหมือน เข่ามีปัญหาวันนี้ไม่น่าจะไปหาหมอมั้ง
มันจะสัมพันธ์กันไหมตอนเต้นถ้าจำแค่ท่อนบนกับท่อนล่าง
เอาจริงมันไม่สัมพันธ์ตอนแรกครูดีไซน์ท่านู่นนี่นั่นมาอะไรเงี้ยเราดูแล้ว ทำไม่น่าได้ ก็เลยปรับลดทอนตามความสามารถแล้วก็ตาม เอฟเฟกต์ของร่างกายด้วยอะไรเงี้ย
ก็คือปรับมาให้คนละครึ่งทางเนาะคนมันจะดีที่สุด
คนละครึ่งทางคนละครึ่งทางแต่ว่า ในเรื่องของร้องในเรื่องของโชว์อะไรเงี้ยยังคงเน้นอยู่แต่เต้นอาจจะกลางๆ
แล้วเรื่อง เพลงมันยากไหมการเลือกเพลง
ผมนี่ซึ้งเลย
เออ <laughs> อย่างไร
คือใครที่เป็นแฟน แฟนเราจะรู้ว่าคอนเสิร์ตเราก็จะมีโชว์ประมาณไหนช่วงสุดท้ายจะเป็นประมาณไหนผมรู้สึกว่าก็ กลิ่นคล้ายๆเดิมจะยัดเพลงมาเยอะมากเพลงเยอะจริงๆผมต้องไปนั่งจับทีละคำจริงๆว่า เขาร้องยังไงอย่างเงี้ย ต้องไปดูการบ้านด้วยว่าเขาร้องอัดมัน10 20 ปีที่แล้วเขาร้องแบบนี้แต่เวลามา cover เขาร้องยังไงเพื่ออะไรเงี้ยคือผมต้องนั่งดู มันไม่เหมือนกันอ่ะ ต้องนั่งเจาะไปทีละอันเลยก็ยากแต่ว่า กล้ามเนื้อเริ่มจำได้ บ้าง
เฮ้ยมันมาเวแล้วนะ
เนี่ยเพลงปกติอาจจะมีติดลูกเอื้อนบ้างหรืออะไรบ้าง มั้งไม่รู้ตัว
มั่นใจขึ้นเยอะไหม ระหว่างวันแรกกับวันนี้
วันแรกไหนอ่ะ
วันแรกที่ประกาศกับวันนี้ที่บอกว่าเรา
โหวันแรกไม่มั่นใจนะจริง
อ่า
วันแรกไม่มั่นใจเลยแต่ว่าวันนี้พอซ้อมไปแล้วรู้สึกว่า เป็นไปได้ อย่างบางเพลงที่ original เขา เขาร้องแล้วมันเก่าเกินไปอะไรเงี้ย คือผมก็ยังคิดอยู่ว่ามันจะสนุกได้ไงแต่ว่าทุกครั้งที่เราทำคอนเสิร์ต ดนตรีจะทำใหม่ ทุกครั้งเพราะฉะนั้นก็จะปรับไปตามยุคสมัยแต่ว่าเสน่ห์เดิมก็ยังอยู่อะไรเงี้ย ก็ง่ายขึ้น
การทำคอนครั้งนี้มันปลุกไฟอะไร
การทำอะไรนะ
คอนครั้งเนี้ยมันปลุกไฟหรือรู้สึกว่าเห็นพรสวรรค์ด้านไหนที่เราผุดขึ้นมาบ้างไหม
เฮ้ยจริงๆลูกทุ่งก็ไม่แย่นะ ที่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่แย่มันเราจะกังวลไปว่ามันยากซึ่งมันก็ยากจริงๆแต่ มันก็ได้ skill อะไรกลับมา ในอีเวนต์อะไรเงี้ยบ้างคือ จากเมื่อก่อนที่ ลูกคอเราจะไม่กล้า อาจจะกลัวแต่ตอนเนี้ยคือลูกทุ่งมันเกินไง พอเกินแล้วเราไปฝึกที่มันเกินอ่ะไอตัวเลเวลตรงเนี้ยมันก็บังเอิญได้ขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนกัน ก็หนุกแต่ก็ ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของลูกทุ่งแหละ
เอ้ย
งั้นใครที่ยังไม่มีบัตรก็มาเถอะ มาดูกัน
เออพวงมาลัยแบงค์กับ
อุ้ย
มีแบบโชว์ลูกคอหนึ่งชั้นให้ฟังไหม
อาจจะมีเตรียมคอพวงมาลัยอุ้ย ของตัวเองก็ได้ผมไม่ได้พวงมาลัยต้องเป็นดอกไม้ปะหรือต้องเป็นเงิน เฮ้ยเงินไม่ต้องหรอกเงินไม่ต้องหรอกเก็บไปทานข้าวไปถึงว่า ดูอาหารตัวเองก็ได้วันนั้นเรามาสนุกกันเพราะว่าเงินเราจ่ายเงินเข้ามาดูแล้วไงไม่ต้องมาอะไรขนาดเราเกรงใจ
พวงมาลัยดอกดาวเรือง
แพ้ดอกไม้ครับ
อ้าวจบแล้ว
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นก็อาจจะมีมั้งอาจจะมีโซนผมไม่รู้ว่าสเกล VIP เขาน่าจะเตรียม part นั้นไว้แล้วหรือเปล่า เฮ้ย นี่มีไหมวะไม่รู้นะ
เอาพี่ก็เออ
ครับ
มีแบบอยากเห็นแฟนคลับเขาแต่งธีมอะไรไปไหม ของเรามันเป็นลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยเราอยากเห็นแฟนคลับ
ธีมอะไรก็ได้ธีมพกเสื่ออะไรเงี้ยอยากเห็น
ขายเสือ
ไม่
ทุกคนต้องมีเสือ
ธีมพกเสื่อ พกมาอะไรเงี้ยมันก็เป็นแฟชั่นได้นะ ก็รู้สึกว่าแปลกใหม่หรือว่ามืออาจจะไม่ว่างถืออะไรเงี้ย
ต้องมีมงนะต้องมีมง
อาจจะเหมาะ เฮ้ยแต่จริงๆก็มีเสื้อนะมีเสื้อวงมีเสื้อ ตัวละคร
วันนี้มีเสื้อมา present ไหม
เอ้ยไม่มีวงมี2คน อาจจะเหมาะครับ
วันนั้นคนรับกันก็คือใส่ชุดแบบเดียวกันหมด
ได้ไปซื้อได้เลยก็จริงๆก็เป็นความทรงจำด้วยแหละ อีก30ปีอาจจะแลก็ได้
ปีลึกเลยไหม
ปีลึกเป็นปีลึกแบบตามเขาไลฟ์สดอะไรเงี้ยเหมือนเนวาน่าเหมือนอะไรเงี้ยแบบเสื้อวินเทจ
เออเห็น
ลึก <laughs>
ไม่พูดถึงไวรัลว่างที่เราขายเสื้อขาย
ไวรัลเหรอ
ไวรัลนะ
ทำไมอ่ะไวรัล
วันนี้มีเสื่อมาขายไหมคะ
อ๋อถ้าไวรัลเดี๋ยวเอามาอีกอะ
เออไวรัลนะ
ไวรัลเหรอ
ขายเสื้อแล้วคนไม่เห็นเลยอย่างเงี้ย
ไม่ได้เอามาวันนี้ไม่ได้เอาเสื่อมาแล้ว
วันนี้คุณไม่ขายต่อ
ยังมีแบบให้แฟนคลับได้ซื้ออยู่ไหม
เดี๋ยวผมไปเจาะตลาดบางแสนละ ให้เขาได้ใช้เสื่อขาวดำคุม
แต่คือเขาเอาเสื่อมาปูในงานได้ปะ
ได้
มีพื้นที่ใช่
มั้ง
เอ้า
ได้มั้ง
ได้มั้ย
ได้แต่ถ้าไม่ได้ใช้ในงานก็สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ อันนี้ผมพูดจริงๆแล้วบนหลังรถผมเนี่ยผมก็มีเสื่อติดไว้
อืม
แต่ตอนนี้จะต้องเอาเสื่อเก่าทิ้งไปแล้วเอาเสื่อที่เราใช้ อาร์เจนติสติดไว้ คือบางทีเราอารมณ์ศิลป์ไงเราอยากขับรถไปทะเล อยากไปบางแสนอยากไปชะอำนี่มันใกล้กรุงเทพอะ เราไม่อยากไปเช่าค่าล็อกเราก็เอาเสื่อไปกาง เสื่อมีประโยชน์หรือกินหมูกระทะกับเพื่อนเนี้ยมันมีประโยชน์หมด ในราคาที่ไม่แรง
แล้วแบบของอาร์เจนติสมันแบบ มันมีแล้วมันชิคมัน cool มันแฟร์ไง
มันดูมีคลาสอะ มันดู อันนี้คือไฮโซอยากจะลดตัวเฉยๆหรือเปล่า ดูปลอมตัวปลอมตัว
ปลอมตัว ได้อยู่นะ หมอน สรุป อ่ะแฟนๆจะได้ดูคอนแน่นอนสนุกแน่นอน
สนุกแน่นอนก็เต็มตัวกันอย่างหนักหน่วงนะครับแล้วก็เพลงก็คือ เยอะเยอะเยอะมากจริงๆคือ ผมว่าต่ำๆ3 ชั่วโมง
เคสคุณกี่คนกี่พัน
guest เหรอ
อืม
โหถ้า guest กี่พันนี่เราไม่ต้องร้องแล้วมั้งมีแต่ก็มีอยากให้มาชม guest ด้วยครับ ก็ถือว่าก็คืนกำไรไปได้มาฟังบุคคลตำนานร้องเพลงสดๆบ้างอะไรบ้าง
ตำนาน อันนี้ไม่ปั่นนะ
ไม่ปั่นไม่ปั่น
อันนี้ไม่หลุด
ไม่ปั่นอันนี้ไม่ปั่น
มีแบบลองพูดแบบให้ฟังสักประโยคได้ไหมแต่ละภาคอะไรเงี้ยที่เราซ้อมมาแล้วอะ
บุคคลตำนาน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนตาไว้ก่อนตาไว้ก่อน
สำเนียงสำเนียง เออสักคำอะไรเงี้ย
คือมันเป็นสำเนียงปลอมอ่ะ
รอให้มั่นใจก่อน
<laughs> เรามั่นใจเดี๋ยวในงานแบบมั่นใจมาก ต้องฟังในคอนอยู่แล้วบัตรก็ยังพอมีอยู่นะไปเอาได้
เอออย่างภาคใต้อะไรเงี้ยคิดว่ามันยากหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอออกเสียงได้ไหม
มัน ยากเอาจริงยาก
เหรอที่เราซ้อมมาอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงไหมจำเนื้อเพลงไม่ได้ผมพยายามนึกให้แล้วแต่ ก็คือเนื้อเพลงของลูกทุ่งมันเยอะนะมันไม่เหมือนเพลงป๊อปแบบ verse ก็จะวนๆ hook ก็จะเหมือนเดิมแต่ลูกทุ่งมันดูเล่าเหมือนแบบ วันนี้ฉันมาจับไมค์นะฉันกำลังจะเอาไมค์ไปโรงงาน เพื่อไปหาเธอฉันจะทำมันดูเล่าเป็น detail อะเนื้อเพลงลูกทุ่งอะซึ่งเนื้อเพลงเยอะมากครับปวดสมองเลย
กะไว้ว่ามันกี่ชั่วโมง
คอนเสิร์ตเหรอ
ขั้นต่ำ
คือถ้าเกิดถามความเห็นผมรู้สึกว่าอยากให้ ผมว่าอยากให้อยู่2 ครึ่งเพราะว่า แม้ว่าเราจะไปดูวงที่เราชอบก็ตามอะไรเงี้ยอะไรที่มันนานเกินมันอาจจะรู้สึกว่าน่าเบื่อหรือเปล่า อย่างเงี้ยแต่ว่าฟังจากดูจาก list เพลงแล้วเพลงนี้สัก3กว่า เร็วมั้งอาจจะไปลดกันอีกที
ปีนี้เราจะโต้รุ่งใส่บาตร
ถ้าทำ benefit ต่อโต้รุ่งนะ คือต่อจัดคอนต่อได้เลยแบบ benefit เสร็จแล้วก็เราอาบน้ำแล้วเรามาเล่นอีกวันหนึ่งต่อได้เลยแต่ทีนี้ก็เลยต้องลดปัญหาตรงนั้นไปโดยการ
วันต่อไปได้เลย
ใช้อีก2 วันในการทำ benefit กันแหละครับ
ค่ะ
คืออย่างรอบที่แล้วที่โต้รุ่งญี่ปุ่น ขาผมตายไปเลย
เราไป
ผม เสร็จจากฮอปุ๊บผมขึ้นเครื่องไปญี่ปุ่นไปเที่ยวกับเพื่อนต่อ คือผมต้องตั้งนาฬิกาปลุกไว้ เพื่อเรียกขึ้นเครื่องอ่ะ คือนิ่งปุ๊บหลับเลย คือมันหมดแรงไหมผมว่าแยกวันก็จริงๆก็เป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่าอีกวันหนึ่งเรามีโชว์ต่อด้วยก็ดูต้องรับผิดชอบตรงนั้นด้วยเช่นกัน
อีกเรื่องหนึ่งอาการบาดเจ็บค่ะข้อเข่า
ดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่าก็แปลกใจที่ คือปกติตอนเด็กๆเราขาพลิกอ่ะ ผมอาทิตย์2 อาทิตย์ก็หายนะแต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะเราก็ไม่ใช่เด็กแล้ว <laughs> เราไม่ใช่เด็กแล้วมันบาดเจ็บมันก็นานขึ้นนิดนึงแต่ว่าคราวนี้อาจจะลึกมั้งผมไม่เคยเป็นเอ็นอักเสบมาก่อนแต่ว่าถามเพื่อนถามหมออะไรเงี้ยมันก็ เป็นเดือนแหละมันก็เลยอยู่นาน ก็เลย ไปเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆวันนี้ก็ดีกว่าเมื่อวานเยอะเลย น่าจะได้พ่อช่วยนวดให้
อ๋อ มือฉวังเลยนะมือทอง
งงเหมือนกันครับจบดีไซน์สมานวดมีใบแพทย์หรือเปล่าไม่รู้
โอเคครับ แฟนๆไม่ต้องห่วงเนาะ
ครับผม แฟนไม่ต้องห่วงแฟนไม่ต้องห่วงห่วงพี่วอได้เลยผมแป๊บเดียว
ห่วงพี่บอก
ห่วงพี่วอได้เลย
ยังไง
เห็นเขายังไปตีปิงปองอยู่เลยนะพี่วอ
เขาหนัก เออ
เขาตีปิงปองได้แล้วนะ
เหมือนเมื่อวานจะหนักกว่า
อีกแล้วเหรอ
ผมมาถ่าย ไอ้นี่ไว้ ช่วงนี้เขามีคอนเทนต์ในนี่ใช่ไหมไอ้ฉันธรรมดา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  นึกภาพเราทั้งคู่แล้ว อนาถมาก เราก็มีถ่ายไว้เมื่อวานตอนเขาลงบันได คือตอนเราไปซ้อมเนี่ยลิฟต์มันจะปิด เพราะหมดเวลา เราก็ต้องเดินลงบันได3 ชั้น แล้วเกาะราวกันอยู่ทั้งคู่นี่ที่พูดกันไปว่าเราจะอยู่ด้วยกันจนแก่ คือตอนนี้ภาพแก่มันลอยมาละ มันถึงเร็วมากกว่าที่คิด
อนาคตมันมาไวเกิน
จริงเห็นโมเมนต์นั้นแล้วแบบ
นี่วันหลังเราก็ใช้เสื่อเราไงก็ไหลลงตรงบันไดไปเลยมี
นี่
หนักกว่าเดิมนะ
ประโยชน์
คออาจจะหักได้
ก็เดี๋ยวแชร์ให้ดู
เดี๋ยวแช่ผมหาเพลงที่เหมาะก่อน
โอเคครับสุดท้ายเอาฝากทั้งหมดทั้งมวล
ครับก็ฝากทั้งหมดทั้งมวลและฝากผลงานในอนาคตยังไงฝากคอนเสิร์ตก่อนครับสำคัญก็รู้สึกว่า เราทำกันเต็มที่จริงๆแล้วก็ เอาตรงๆก็คิดว่าไม่น่าได้ทำอีกหมายถึงไม่ได้ทำ part ลูกทุ่งอะไรอย่างนี้กันอีกเพราะฉะนั้นเราก็ทำครั้งนี้กันครั้งเดียวไงก็ ใครที่ว่างๆหรือว่าอยากมาร่วมสนุกกันก็มาได้ครับตัวบัตรยังเหลืออยู่ก็มาจอยกันในงานยังไงผมว่าคุ้มเอาถ้าเกิดสำหรับแฟนๆอาจจะอยากเจอกันนานๆนะคุ้มนานแน่นอน
สามคำ
ฮะ
บอกงานเนี่ยสามคำ
ทำได้ไง
ว้าวเลย
โอเค
ค่ะ
บาย
เอา